กำลังแบ่งมรดกกันครับ แม่กับลูกกำลังแบ่งมรดกกันแบบไหนนี่เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว ปลามันเอามาปาดบางแหน่อันไหนบัตรคิวอันไหนของไงอย่าให้เอามาเบิดเลยแม่ อันนี้มาฝาก พ่อโจกระแทบช็อกไปแล้ว ลงจากห้านมาฝากให้อุ๋งอิ๋งพะนะป้าข่อยถือจะสิเป็นร่มเนาะทั้งห้านแม่ โอ้ ย สิเป็นร่มเนาะ อันเป็นสรุปว่าไม่หน่อยแบงค์มรดกกันยังไงนี่ มรดก เอฟ ซี เอามาให้สรุปว่าไหน
ฝากถึง
บัตรคิวน้ำบ่มีเอา
เจ้าว่าของพ่อโจได้ดิ
ลูกสาวแม่
ฝากให้อุ๋งอิ๋งได้ดิ
ฮะ ว่านี่แม่กำลังสิแม่กันนี่แม่เอา
เงี้ยกว่า
ฝากให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยว่าเป็นของพ่อโจเนี่ย
มาด้วย ฝากให้อุ๋งอิ๋งฮะ
ฝากให้
ฝากอีกทีไม่ไอพี่ตา ฝากชื่อให้อุ๋งอิ๋ง
แม่ไพ่เซ่
มุเจ้าให้มานี่มุเจ้าให้ไม่ไอพี่ตานี่
ไพ่เซ่ไพ่เซ่
ฝากไว้ฝากไว้ ข่อยหัวเต้าหู้นี่ฝากให้อุ๋งอิ๋ง แบ่งมรดกกันครับนี่เอาจังไดนี่ประเด็นนี่เอาจังไดนี่
เดียวนี่ติ
เอาตอนรู้จะเอายังไงบ่เนี่ยเอา อันนี้เออ
ของพ่อโจได้ดิ ฝากให้อุ๋งอิ๋งได้ดิ
เอียงคอ
ฝากให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยว่าเป็นของพ่อโจเนี่ย
ฝากให้อุ๋งอิ๋ง
ฝากถือให้
เอ้ย
แม่นเบิดเลย
ฝากชื่อให้อุ๋งอิ๋ง
แม่ไพ่เซ่ ไพ่เซ่ไพ่เซ่
โอ้ยแบบนี้ผมมีของพ่อโจยังไง
ข่อยหัวเต้าหู้นี่ฝากให้อุ๋งอิ๋ง
นี่ของพ่อโจพี่ทำนี่ นี่มันยกถุงเดียวนี่ติ
โอ้เอา มรดกเที่ยวให้แบ่งกันให้ลงตัว
โอ้เห็นบาปลูกกี้ผมแค่
ฝากมือ ป้าพ่อ
ไอ้สิเป็นให้เพลงนี่ที่เลย
ว่าเป็นคนถือว่าอะไรคนหลายเลย หลายเลย
ไพ่มาหลายๆนี่บ่เป็นของอย่างขวางนี่
ป้าเออนวดหน่อย
อ่าไพ่
เขาฝากปลากระป๋องมาให้เขาไม่ได้กินบ้าง
โอ้ อุ๋งอิ๋งมาได้เห็นแบบนี้เลยเนาะ
บ่มีดราม่ามีแต่มาม่า
ผมว่าว่าอยู่นี่บ้านชิวต้องจะขาข่อยทั้งอ้อมไป
เนี่ย ว้า โอ้ยมีหอดแบบ ว้า
โอ้ยปลากระป๋องกับพี่
โอ้ได้หาพันอยู่ได้เงินหาพันอยู่ ได้หาพันอยู่
แม่ก็ลูกกำลังแบ่งมรดกกันแบบไหนนี่เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาเพิ่นเอามาปาดบางแหน่อันไหนบัตรชิวอันไหนของไอ้เดี๋ยวให้เอามาเบิดเลยแม่
โอ้ พ่อโจได้มามา
อันนี้ว่าฝาก พ่อโจกระแทบช็อกไปแล้ว ลูกจากห้านมาฝากให้อุ้งอิงพะนะป้าข่อยถือจะสิเป็นร่มเนาะทั้งห้านแม่ โอ้ย จะสิเป็นร่มเนาะ
ก็เลยแอบมาขอลูกไง
กันมันสรุปว่าไม่หน่อยแบงค์มรดกอะไรยังไงนี่ มรดกเอฟซีเอามาให้สรุปว่าไหน
จะแบ่งไหมนี่แม่หน่อยจะแบ่งจะแบ่งไหมนี่ แม่หน่อยจะแบ่งมรดกให้ไหมนี่
บัตรชิวนั้นบ่มีเอาเอาผู้เดียวไปเลยแม่ ลูกสาวแม่
เอารอบหน้ารอบหน้า
ฮะ
รอบหน้า
บ้านี่แม่กำลังสิแบ่งกันนี่แม่เอามาด้วย
รอบหน้าฝากไหมนะ
ฮะ ไปอีกทีไม่อาชีพทาง ไม่น้ำเจ้าไปมั่งด้วยมุเจ้าไห้มานี่มุเจ้าไห้ไปอาชีพตานี่
เอาอีกว่าจ้า
ฝากไหมฝากไหม
เฮ็ดจะได้บ่เนี่ย
โอเค โอเครอบหน้าจะอะไรลูกบอกมาเดี๋ยวให้พ่อจัดให้
แบ่งมรดกกันครับนี่เอาจะได้นี่ประเด็นนี่เอาจะได้นี่ เอาสาวหนูจะเอายังไงบ่เนี่ยเอา
เอากะสิเอาตัว
อันนี้เอออันนี้ได้ล่ะอันนี้มันฉิวนี่เอามันฉิวบ่มีดราม่ามีแต่